สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง แลงนี้ก็มาใส่ตุ้มปลาไหลครับผม ผลไม้เฮาข้างหน้าครับ ทุ่งนา นี่ครับตุ้ม 21 หลังครับ กับนี่ เหยื่อเขียดอิโม้พี่น้อง เขียดอิโม้ 21 หลังครับ สิหมานบ่บุ <laughs> มาลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง รอถ้ามายามมื้ออื่นเช้าเด้อครับ ตอนนี้ผมไปใส่ก่อน แจ้งแล้วพี่น้อง 6 โมงกว่าแล้วครับ ได้เวลามากู้ มาเก็บตุ้มปลาไหลครับ ใส่ไว้บางแลงนี่ เนี่ย เขียดอิโม้ครับ ผมย่างมาเก็บจากหลังสุดท้ายก่อนเด้อครับ มันจั่งบ่ค่อยบ่หนักนะครับ จั่งบ่แบกไกล เก็บหลังสุดท้ายแล้วก็โค้งกลับไปหาพู้น หาหม่องรถจอดอยู่พู้นล่ะครับ หาหลังแรก ไปพี่น้องไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ สิหมานบ่ นี่ อันนี้หลังรองสุดท้าย เป็นไงหลังสุดท้าย ใส่หม่องร่องน้ำ คือบ่ เมื่อวานตอนมาใส่ คนใส่เบ็ดหลายหลายครับ ใส่เบ็ดตั้งหลายคนเลยอยู่นี่ ใส่ปนกับเพิ่นล่ะครับ <laughs> หมู่เพิ่นใส่เบ็ด เจ้าของใส่ปลาไหล สิคือบ่บุพี่น้อง เบิ่งครับ หลังแรกบ่มีหยังครับ มีแต่บักหอย มีบ่ปลาไหล โอ้ย บ่มีคือเก่า มิดซีรี <laughs> นี่ครับ เขียดอีโม่อยู่คือเก่า พยายามไปเรื่อยๆ ครับ เป็นได้หลังนี่ ฟุบ บ่มีครับ เอ้า โอ้ย ถืกงู โอ้ย งูยังไงมาเข้า พี่น้องมึง <laughs> งูครับ งูหยังคือเป็นแดงๆ สิ งูดังแหบ่ อุ้ย งูดังแหเหรอมั้งครับ อ่ะ ปล่อยกันครับ ใส่ปลาไหลยังไงมาถืกงูวันนี้ <laughs> หลังนี้ น้ำตื้นๆ บ่มีแล้วครับ เบาๆ มา คือสิบ่หมานแท้เนาะ <laughs> สี่หลังแล้วครับ บ่ทันได้ถืกอยู่ คือเป็นหล่ม ตัวแมงตับเต่ากับหอยล่ะพี่น้อง โอ้ สิบ่มีปลาไหลเลยบ่ กุ้ง หอย <laughs> เขาแต่กุ้งแต่หอยครับ พุ้นละ ยามไปทางพุ้นละพี่น้อง โอ้ มาแล้ว แต้มแรกพี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้ว แต้มแรกแหกหมานครับ โอ้ มันก็ถืก ยามมาได้ 10 หลังแล้วครับ แต้มแรกครับ นี่ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ หมานหมานมาแล้ว แต้มแรกแหกหมานครับ โอ้ มันก็ได้แต้มเดียวพี่น้อง หนักๆ เอ้า มีอีกแล้ว หมานอีกแล้วครับ แต้มสอง โอ้ สองหลังติดกันเลยครับพี่น้อง ไฮ่เดียวกันพร้อม โอ้ ปลาไหลอยู่ไฮ่นี่ตัวนี้ ทางพู้นบ่ถืกเลยครับ ยามมา 10 หลัง บ่ถืกหลังที่ 11 12 นี่ นี่พี่น้อง ตัวซ้ำๆ กันก็แต้มแรกแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม เหยื่อเขียด หมดแล้วอีก ห้าหกหลังครับ บ่ถืก หม่องน้ำเลิกๆ นี่บ่ถืกเลยพี่น้อง ใส่สิเป็นย้อนน้ำเลิกนี่แหละครับ น้ำท่วมมันแท้ บ่ถืก น้ำหม่องน้ำตื้นๆ สองหลังอันถืกเลยเด้ครับ โอ้ บ่ได้แท้ ใส่น้ำลึกโพด นะครับ ไปเบิ่งอีก น้ำลึก บ่มีอีหลี เป็นย้อนน้ำลึกนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักวิธีการใส่ก็บอกผมแหน่ครับ ผม <laughs> ยังมือใหม่อยู่ ใส่ตุ้มปลาไหลก็ได้ ก็ใส่หม่องน้ำจั่งใด หมายจั่งใดนะครับ มาใส่ยามใดก็บ่ค่อยได้ ตุ้มตั้งหลายหลังก็ได้ทีละสองสามตัวครับ โอ้ มีแต่ปูตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่ถืกอีกละพี่น้อง หมายเป็นตามีปลาไหลหลายอย่างดีครับ แต่ว่าบ่ถืก บ่มีอีกแล้วครับ มีแต่หอยละเขาพี่น้อง มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ ก็เป็นหลังแรกแหละครับที่ใส่ไป ยังมายามเป็นหลังสุดท้าย ถืกบ่ บ่มีคือเก่า เขียดนี่คือเก่าอยู่ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้องเขา โอ้ย ประมาณนะครับ ได้สองแต้ม ตุ้ม 21 หลังครับ พี่น้องฮู้จักหมาย ฮู้จักวิธีการใส่แบบแนะนำมาหน่อยครับ หาหมายจั่งใด น้ำตื้นน้ำเลิกส่ำใด ผมใส่นี่บ่ค่อยหมานเลยครับ ใส่ได้ทีละสองสามตัว เห็นล่ะ พี่น้อง หนึ่งแต้ม สองแต้มครับ ตัวนี้สิอยากใหญ่กว่าอยู่ <laughs> ตัวนี้น้อยกว่าอยู่ครับ ตุ้ม 21 หลัง <laughs> แนะนำวิธีการใส่เด้อพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยหมานปานใดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม